โอ้ย สมกับเป็นช่างเฒ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้โทรไปเอิ้นมาซ่อมรถกับรถเฒ่านำกัน LA 04677 นี่หัวหน้าหำ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ย มันเอฟซีกัน ไปทางซ้ายมูลใกล้ๆ กันนี่แหละ พี่ครับ สวัสดีครับ จ้า ซื้อมาจักปีแล้วนะที่เฮา
3
3 ปี เพิ่นเฮ็ดนา เพิ่นว่าความคิด <laughs> เฮ็ดนา มาเนี่ยโพดหลายโพด หัวหน้าหาว่า หารถบ่ขุดก็บ่ได้ โอ้ย ซื้อหาซื้อบ่ซื้อก็ไปซื้อถืกรุ่นครับพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ของเรารุ่นดีอยู่ มื้อนี้มาเอาหยังเนาะ มันขัดไปอยู่ซื่อว่าซั่น หัวหน้าหำว่า ก็เลยพากัน เอ๊ะ ตัวอื่นอุปกรณ์อื่นทำงานได้หมด เหลือแต่ตัวเดินเลยมาถอดเบิ่งสงสัยชุดเฟืองก็แม่นอีหลี ปิ้นล็อกเพิ่นหลุด กับมันมีเศษห้อยเพิ่นสีกันมาขบไว้ เอา ก็ถือว่าได้โอกาส เอาแบบเบาๆ เท่ากัน ล้างออกแล้วก็ใส่ปิ้นล็อกทำงานเท่ากัน บาดมีจังหวะเขาจังเอาหลักไปเฮ็ด เปลี่ยนบูชเปลี่ยนให้มันกระชับขึ้น แต่ว่าข้างในลูกปืนใหญ่เนี่ยดีอยู่ ใหญ่ดึงออกมาเบิ่งแล้ว ทำความสะอาดให้แล้ว เหลี่ยมม่งๆ เบาก็คือเสา เสาหกเสานั่น บูชทองเหลืองมันเบาลง เป็นเรื่องปกติตัวนี้ ครับสองแล้วว่ามันหลุดแล้วว่า ทำงานไปตั้งเทียหลุดอยู่ซื่อๆ พอจะหาว่า โอ้ย ว่าไม่หยังนะครับ ปั๊มรุ่นนี่แหละ เอกลักษณ์ คันเก่ามาเนี่ย หยุดไปซื่อๆ วิธีแก้ก็เฮาบุรสร้างธงนี่ ที่ใหญ่ว่านี่ เสานี่ ลูกปืนมันเริ่มหลวม ค่ะ เบิดตามอายุใช้งานมัน พอหลวมแล้วก็เหวี่ยงหนีศูนย์แบบใหญ่ว่านั่นล่ะ ก็คือเขาสิไปเปลี่ยนลูกปืนให้มันกระชับ กระชับแล้วมันก็สิบ่เหวี่ยงหนีกัน ค่ะ บล็อกนิ้วเพจเฮาดี เฮาก็แลบหน้าบล็อกนิ้วเพจ ก็บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหลายดอก จ้ะ บางทีเฮาสิอาจจะได้เปลี่ยนแต่ลูกปืนซื่อจังซี้นะ กะบ่าลูกปืนแลบหน้ามา คือหมอนั่น อีกหมอหนึ่งก็ส่งไป 6,000 กว่าบาท ก็บ่เป็นว่าได้หมดหลาย ใส่ในเฮาบ่ได้เสีย ครับ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งมันเป็นปั๊มแค่สองลูก ซ่อมดีเด้ ปั๊มรุ่นนี่ ทนทานเด้ เพียงแต่ว่ามันมานำเขา มันบ่เคย อาจจะบ่ได้เคยได้ดูแลมันเลย ขายมาให้เฮาอีก <laughs> มาเนี่ยว่าเราบ่ได้อยู่ซื่อๆ เสียหาว่า มีคนมาจ้างมาเนี่ย แม่นบ่ แม่น เฮ็ดนาเจ้าของงามหลาย พ่อใหญ่หาญว่าเนี่ย แม่นคักๆ ล่ะ <laughs> มาเฮ็ดให้ข่อยนำแท้แม่ ท่อนโตบาดนี่ <laughs> ได้พี่ เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดแล้วพี่น้องพี่มัน โอ้ย แล้วก็ขับได้อยู่ดอกครับ นิ่มขับนวลของเราไป ตัวนี้ก็บ่มีหยังหลาย ข้อดีเฮาก็มีเมนคุมตัวเดียว ขะยามนั่นก็จังอันสั่งเมนมาใส่ตัวหนึ่ง 2,000 กว่าบาท คันนี้ก็สิได้จวด เฮ็ดนั่นแล้ว เฮาก็เปลี่ยนเมนตัวหนึ่ง ก็ใส่เองเรียบร้อยหยังก็ได้ บ่ได้ยาก พลทหารกายไปกายมาก็จังสิมาเยี่ยมมาวัดให้กันก็ได้ดอก ตัวนั้น โอ้ย ได้มาพ้อกัน เอฟซีเพิ่นว่าช่างฮู้จักกัน เออ ฮู้จักช่างเฒ่าเด้ รถเพิ่นเฒ่านะ <laughs> โกเบลโก้ถือว่ารุ่นหนึ่งไปซะได้เนี่ย นัมเบอร์วันเนี่ย บุยุตตะนินี่ ครับ โอ้ย เจ้าของก็ใจดี หัวเราะอะอะนำกันนี่เด้ แต่ว่าพลทหารอยากมาแต่หมู่บ้านนั่นละ มันหันส่งมืดโพด